BMW R สิบแปด First Edition ที่แต่งในสไตล์ Bobber หล่อเฟี้ยวจากโรงงาน BMW R สิบแปด เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของทางค่ายเลยก็ว่าได้ครับ โดยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี สอง สูบแบบบ็อกเซอร์ โอ เอช วี ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผม แต่พ่วง oil cooler เข้ามานะครับ เพื่อให้ระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แรงม้าของตัวเครื่องยนต์นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ที่รอบ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดหรือ torque เนี่ยเรียกว่าหนักหน่วงมากเลยทีเดียวครับ มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับผมที่ สามพัน รอบต่อนาทีนั่นเอง กำลังอัดจะอยู่ที่ เก้าจุดหก ต่อหนึ่ง นะครับผม ขนาดลูกสูบและช่วงชักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ เกียร์ของตัวรถเนี่ยมาพร้อมเกียร์ หก สปีดนะครับ มีเกียร์ถอยมาให้ด้วย ใช้มอเตอร์ในการถอยนั่นเองนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยมีอยู่ขนาด สิบหก ลิตร น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม เรียกว่าน้ำหนักเยอะเลยทีเดียวครับ โช้คหน้านะครับผมเป็นโช้คแบบ telescopic ที่มีขนาดแกนโช้คอยู่ที่ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร โช้คหลังเป็นแบบ Street Swinging Fork มาพร้อมกับ strut นะครับผม ที่สามารถปรับค่าของ strut ได้ เบรกหน้านะครับผมเป็นดิสเบรกแบบดิสคู่นะครับที่มีขนาดจานดิสอยู่ที่ สามร้อย มิลลิเมตรนะครับผมปั๊ม สี่ pot สองข้างเลยนะครับ เบรกหลังเป็นแบบดิสเบรกนะครับผมที่มีขนาดจานดิส สามร้อย มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับผมใช้ปั๊มหลังแบบ สี่ pot เช่นกันนะครับ ระบบเบรกมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ยางหน้าใช้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเก้า นิ้ว ยางหลังใช้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบทับหกสิบห้า ขอบ สิบหก นิ้วนะครับผม กุญแจเป็นแบบกุญแจ keyless ตัวรถนะครับผมขับเคลื่อนด้วยเพลา รูปร่างรูปทรงของ BMW R สิบแปด First Edition ในสไตล์ Bobber เนี่ยถูกถ่ายทอดนะครับผม มาจาก ดี เอ็น เอ ของ BMW อาร์ ไฟว์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันทรงหยดน้ำ โครงที่เป็นแบบเปลคู่ รวมไปถึงความดิบของตัวรถ ด้วยเอกลักษณ์ของตัวรถที่มีความใหญ่ ตัวรถยาวทำให้ดูดุดันบึกบึนเป็นอย่างมาก ตัวรถมีดีไซน์สีดำตัดด้วยโครเมียมจากโรงงานนะครับทำให้ตัวรถดูหรูหราเป็นอย่างมากเลย ไฟหน้าของ BMW R สิบแปด เป็นไฟแบบ แอล อี ดี รอบคันนะครับ และไฟหน้าเนี่ยยังมาพร้อมกับไฟ Cornering Light มาให้ด้วยนะครับ เมื่อเอียงรถ ยี่สิบห้า องศานะครับผม ไฟก็จะติดนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นในโค้งในเวลากลางคืนได้ดีชัดยิ่งขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายของ BMW R สิบแปด First Edition ที่แต่งมันสไตล์ Bobber นะครับผมเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในตัวเนี่ยมีทั้งไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟหรี่ในตัวเลยครับ จบครบในดวงเดียวเลย ซึ่งแน่นอนว่าไฟแต่งจากโรงงานเนี่ยมีขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ แต่สว่างเรียกว่าสว่างหูตาแตกเลยก็ว่าได้ครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมผสมผสานเทคโนโลยีความคลาสสิกเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือใช้แบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนั่นเอง สามารถบอกระยะทริป เอ บี วัดรอบวัดความเร็วนาฬิกาไฟบอกเกียร์ เรียกว่าครบเลยทีเดียวครับ ระดับน้ำมันนะครับ เมื่อเราขี่ไปได้ระยะที่น้ำมันใกล้จะหมดนะครับผมก็จะมีแจ้งเตือนตรงหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเอง ตัวรถเนี่ยยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าจากโรงงาน โหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด ได้แก่โหมด Rock Rain Roll มีระบบ เอ เอส ซี ควบคุมด้วยนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Anti Hopping Clutch นั่นเองนะครับผม ระบบ Dynamic Brake Control ระบบควบคุม Engine Brake ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เรียกว่าถึงหน้าตาจะเก่าแต่ก็แฝงไปด้วยความทันสมัยเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับสำหรับ BMW R สิบแปด First Edition ที่แต่งมาในสไตล์ Bobber คันนี้ แฮนด์ของ BMW R สิบแปด First Edition ที่แต่งมาในสไตล์ Bobber นะครับผมเป็นแฮนด์บาร์ที่เรียกว่ากว้างมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักในการขับขี่นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเข้ากับแฮนด์ได้ดีนั่นเองนะครับ การขับขี่นะครับเรามาเริ่มที่ท่านั่งกันเลยดีกว่าครับท่านั่งต้องบอกว่าท่านั่งของ BMW R สิบแปด ตัว Bobber ที่แต่งมาในสไตล์ Bobber คันนี้นะครับผม เรียกว่าท่านั่งเป็นท่านั่งสไตล์รถ cruiser นะครับแต่แฮนด์บาร์มีขนาดกว้างมาก ทำให้เราต้องกางแขนออกมากๆเลยก็ว่าได้ครับ แน่นอนครับว่าเมื่อแฮนด์บาร์กว้างมันก็มีผลต่อการควบคุมของตัวรถเช่นกันนะครับผมการควบคุมของตัวรถที่เป็นแบบแฮนด์บาร์เนี่ยค่อนข้างกว้างเนี่ยทำให้รู้สึกว่าจะเลี้ยวยากนะครับช่วงข้อมือแรกๆอาจจะรู้สึกว่าฝืนไปบ้างนะครับ แต่ถ้าหากปรับตัวแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารับรองขี่สนุกเลยเวลาสตาร์ทนะครับผมแนะนำว่าให้เอาขาตั้งลงก่อนแล้วสตาร์ทนะครับเพราะแรงเหวี่ยงจากเครื่องยนต์รุนแรงมากเลยทีเดียวครับ ในส่วนของช่วงล่างของ BMW R สิบแปด ที่แต่งมาในสไตล์ Bobber คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้กับช่วงล่างที่เข้ากับรถได้ดีมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าที่มีขนาดแกนโช้คอยู่ที่ สี่สิบเก้ามิลลิเมตรแต่ต้องบอกว่า setting จากโรงงานแจ่มมากๆครับ โช้คนิ่งมาก โช้คหลังสามารถปรับสัดได้ด้วยนะครับด้วยน้ำหนักตัวผมนะครับผมที่ผู้ขับขี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม setting จากโรงงานถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับไม่มีอาการยวบย้วยแต่อย่างใด กำลังของเครื่องยนต์นะครับผมต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะครับมีท่อแต่งนะครับต้องบอกว่าหากยังไม่เปิดท่อเนี่ยเรียกว่าเร่งทีก็น่าตึงแล้วนะครับผมแต่หากเราเปิดสวิตช์ที่ท่อนะครับผมเรียกได้ว่านะครับเสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนไปเลยครับแน่นมากๆแรงบิดของตัวรถเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทำให้ผมเองเนี่ยหรือผู้ขับขี่หลายๆคนที่ได้ลองแล้วหรือว่าใครเคยขี่แล้ว ผมรับรองได้เลยว่าเร้าใจยิ่งขึ้นแน่นอนครับผมเรียกได้ว่าแค่ปุ่มเดียวนะครับสามารถเปลี่ยนรถไปคนละคันเลย ซึ่งกำลังแรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเร่งแซงได้ขาดแน่นอนนะครับผมด้วย torque ที่มีถึงขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับผม เรียกได้ว่าเร่งสั่งได้ดังใจเลยครับ ต้องบอกว่าไฟส่องสว่างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผมที่มีไฟ cornering light มาให้ไฟท้ายไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ custom เล็กกระทัดรัดเรียกได้ว่าสำหรับสาย custom นะครับได้เห็นผมว่าชอบแน่นอนครับรับรองถูกใจชุดไฟท้ายชุดนี้แน่นอน ระบบเบรกนะครับผมต้องบอกว่าเบรกของตัวรถให้มาพอดีกับตัวรถเลยด้วยน้ำหนักของตัวรถที่เยอะเบรกก็เอาอยู่สบายๆนะครับแถมยังมี เอ บี เอส มาให้รับรองได้ว่าปลอดภัยหายห่วงเลยครับผมจะเบรกแบบกำเต็มมือก็ได้เลยครับ สรุปแล้วนะครับผม BMW R สิบแปด ที่แต่งมาในสไตล์ Bobber นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่า มีชุดแต่งที่หล่อเหลาโดนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียที่สามารถเปิดปิดได้นะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดังรบกวนคนอื่นเลย เครื่องยนต์สามารถเร่งได้ดังใจนะครับ ช่วงล่างพอดีกับตัวรถเลย โหมดการขับขี่มีถึง สาม โหมดนะครับผม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มาแน่นนะครับ เรียกได้ว่าถูกใจสำหรับสายนี้อย่างแน่นอนแล้วครับ แล้วก็คุ้มกับราคาของตัวรถอีกด้วยนะครับ เรามาดูที่ข้อสังเกตของตัวรถกันบ้างครับ ตัวรถเนี่ยข้อสังเกตก็คือมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่สองนะครับผมแฮนด์บาร์มีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยปรับตัวช่วงแรกๆเนี่ยยากมากๆเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ BMW Motorrad มากๆนะครับผมที่ให้พวกเราได้มีโอกาสทดสอบรถ BMW R สิบแปด First Edition ที่ตกแต่งในสไตล์ Bobber คันนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.